โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเด้อครับ นี่ บรรยากาศในป่า นี่สิพาไปเบิ่งเพิ่นตกเบ็ดเด้อครับ จะมาพาเพื่อนๆ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาตกเบ็ดกันนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เองนะครับผม เอง นี่ เป็นจั่งใดน้อ <laughs> เงียบเป็นปันภาษาเจ๊กติ ฮะ เออ สายในมาแล้วเด้ ไปมาแล้วเด้ สายในก็มิดคือกัน
แขนเปนอนอย่างเดียวนะไม่จริง
เหรอ
เออ สองมื้อแล้วยัง
โอ้
แขนเปนอนอย่างเดียว
บ่ได้จักตัวเลย โอ้ ลงไหม
ก็ลงไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ กี่ให้หดดอก
ก็หาลงมามื้อนึง มื้อนี้ เมื่อวานนี้อยู่พุ้น
เหรอ
เออ เมื่อวานนี้อยู่เนี่ย
โอ้ มัน ใกล้ๆ กัน ปลามันยังบ่เข้ามากินเนี้ย
เมื่อวานนี้เบิดถังนึง
เหรอ
เออ
ตรงเนี้ย
บ่ดิ้นจักแอะ
อยู่เนี่ยดิ
อยู่เนาะ
โอ้
ต้นกระเตนนะ ต้นเตนนะ
อ๋อ
นี่ก็ย้ายมานี่ อีเบิดถังแล้ว ยังบ่ดิ้นนะ
มื้ออื่นซ้ำอีก
โอ้ มื้ออื่นไปงานละ
เด้อ โอ้ แดดฮ้อนจัง ยามมื้อแลง
งาน เฮ็ดงานแล้วจั่งสิกลับเข้าไปอยู่ของเก่าอีก
ว่าติ
ลงประเทศพุ้นละ
มันเป็นหาดลงมาดีเด้บ่นะ
ปลามันบ่ค่อยเข้า เพื่อมันเข้ามาหาตะยศตะยศ วิ่งเข้าหาตะยศ เนี่ยบ่ดีคือเพิ่นหรือว่าจั่งใด
ตะยศก็เงียบมื้อนี้
เงียบเด้ เช้าแกดึงเอาดึง
โอ้ ดึงตอนเช้ามาซั่นน่ะ ผมเข้าไปบางนึงนี่บ่ได้ดึง ดึงสองโตติ
นี่หมดดิ้นเลยเนี่ย เปลี่ยนสายแต่เงี้ยอยู่ มันบักเงบักเงมันเข้าแฮะ
เดี๋ยวก็เข้า วัดหาปลามาซ้ำเนี่ย ยามมื้อแลง
ได้จักโล ได้โตละโล โตนึงก็
เออ บัดหาปลานิลโตละโลกว่า มาเล่น เออ มันๆ พาผมก็ได้ ไปพุ้นนะ นอกพุ้นนะ ครับ ว้าว สนุกครับ อยู่แบบนี้ ไม่วุ่นวายดี ชอบมาก โอเคครับ เดี๋ยว